ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับCooper Channel นะ วันนี้ก็จะมา รีวิว patch ประจำวันที่ 5 มิถุนายนนะครับว่ามีอะไรเข้าบ้างนะครับแบบเอาแบบสั้นๆนะ เพื่อนๆจะได้แบบไม่เบื่อกันโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี้นะ patch อัปเดต patch Zone4 Extreme นะครับประจำวันที่ 5 นะ เซตใหม่เลยอย่างแรก เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อัปเดตไอเทมในไข่ ไข่ Amazing นะ ไข่ Amazing ก็คือพวก ไข่ที่อยู่ใน D Shop อะครับ ไข่ฟ้าไข่ว้าวอะที่เพื่อนๆเรียกกันไข่สีฟ้าๆนะไข่ Amazing ไปเปิดกันได้ราคาไม่แรงนะครับแล้วก็อันที่2ก็เป็น Happy Egg Happy Egg นี่คือเป็นไข่ม่วงนะฮะ ไข่ม่วงไข่ม่วงที่เขาเรียกกันคือไข่ เซต M นั่นแหละ ราคาก็ไม่แพงนะไปหาเปิดได้ไอเทมแบบเท่ๆเลย กล่องเนี่ยกล่องกระดาษแต่งตัวแบบเท่ๆเป็นส่วนประดับนะครับอันนี้ก็เป็นไมโครโฟนนะ หล่อเท่ อันนี้ได้ลั่นเลยเซตเนี่ย2ชิ้นนี้ได้ลั่นเลย ไปหาเปิดก็ได้นะครับ rate ไม่น่ายากเท่าไหร่นะ ส่วนชิ้นที่3ก็เป็นอัปเดตไอเทมใน Lucky Egg นะครับ Lucky Egg ก็เป็นไข่แดงนะ ไปหาเปิดก็ได้นะครับตัดดีอยู่นะเนี่ย ใช้ได้เลย ใส่2ส่วนมีโอ้โหมีลบอีดิฟด้วย แจ๋วเลยชิ้นนี้ ต่อไปก็เป็นอัปเดตในไอเทมในขุดนะครับ ขุดได้หน้า อะไรหน้าคนโดนต่อยอ่ะ คนโดนต่อยแล้วหน้าบวมน่าจะประมาณนี้นะระดับ mythic นะครับ ก็ ตอนนี้ mythic เข้ามาก็มีประมาณ5ชิ้นแล้วนะ ก็มีเท่าที่ผมนับก็ปีกผม เสื้อเกงหน้านะตอนนี้เป็น5ชิ้นแล้ว ประมาณนี้นะครับฝั่ง cash นะฝั่ง cash โอเค status โคตรลั่นแล้วก็อัปเดตไอเทมกับ ที่แรกนะฮะ ฉลามทองครับเซตฉลามทอง นี่เลย เป็นเซตฉลามทอง9ส่วน5ส่วนนะนี่ status ตามนี้ status ดีมากเลยนะมี hit ดง hit def มีครบทุกอย่างนะครับนี่ ไปหาซื้อหาแลกหาใส่กันได้เลย status โคตรดีนะครับเป็น normal set นะอันนี้5ส่วนบวกเท่านี้ใส่ครบ แล้วก็อัปเดต status ชุด อันนี้น่าเป็นชุดแชมป์นะครับนี่ ชุดแชมป์ World Tour นะอันนี้ใส่ครบ9ส่วนลบ hit def 500 3 ส่วนบวก All Attack 150 SP 2,000 แล้วก็ 6 ส่วน บวก Special Def 100 180 แล้วก็ SP 2,000 นะครับ 9 ส่วนนี้ลั่นจริงนะ crit damage บวก 50 เลยนะ ส่วนต่อไปก็ แลกไอเทมกับ มิเชลเหมือนเดิมนะครับ ตัวลดเหลืองด้านล่างนะเมื่อกี้ หน้ามัน เซนเซอร์ คือหน้า censor face นะ status ก็ ใกล้เคียงกับ หน้าร้องไห้ เอาไปใช้กันได้ทดแทนกันได้นะครับเนี่ย status ประมาณนี้เลย แล้วก็นี่ทีเด็ดเลยอัปเดตชุด Cosmic Rift เข้าไปในระบบ Costumic นะ เป็นระดับ Mythic เลยนะครับ normal ระดับ Mythic เลย ก็คือผสมใหม่เวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนี่ status โคตรลั่นไม่มี hit def สักชิ้นนะครับ บางบางเฉียบเลยเอาไปเล่นบางได้นะ E แบบ E กว้างอยาก E กว้าง 8 เมตรอะ E แบบกว้างมากนะเนี่ย status ก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ crit damage ทุกชิ้นนะ สังเกตได้ดีนะครับ มี crit damage ทุกชิ้นนะ นี่นะ crit damage นะครับ นี่ crit damage หมดเลย ไม่มี crit เลย แต่ crit ดันง่ายนะครับ อันนี้ต้องการ crit damage ก็ทำมาเพื่อแบบบางแรงเลยเฉพาะนั้นใส่ครบ 3 ส่วน SP บวก1,600นะครับ crit damage บวก10 ใส่ครบ 6 ส่วนก็ บวก All Attack 120 crit damage 20 นะครับ ใส่ครบ 9 ส่วนก็เหมือนเดิมครับ skin เพิ่ม 1 ระดับ นี่นะผมให้ดูนะ โคตรเท่โคตรอันตราย ใส่แล้วสาวกรี๊ด ไปหาใส่ก็ได้นะครับเพื่อน ก็วิธีการได้รับก็นี่ เอาพวกชุดไซเบอร์ไซเบอร์โคมเจโนเอ็ก โอเวอร์โหลด พวกกาเล็กซี่พวกผสมเก่าผสมใหม่เอาไปย่อยสลายเนี่ยเอาไปย่อยนะครับที่เตาหลอมนะ เตาหลอมที่เมืองจีนนะแล้วก็ ย่อยหนึ่งชิ้นน่ะจะได้เศษมาอย่างเงี้ยหนึ่งอันนะฮะ ก็ไปหาย่อยกันได้นะครับ สะสมไอเทมคอครบ 20 ชิ้นแล้วก็ไปแลกได้นะ กดแลกปุ๊บเปิดมาปุ๊บเป็นแบบสุ่มนะครับว่าจะได้ชิ้นไหนนะอยู่ในนี้หมดเลย 20 ชิ้นแลกได้ 1 กล่อง 1 กล่องก็สุ่ม 9 ส่วนนะครับ ประมาณนี้ นี่นะ แล้วก็อัปเดตไอเทมรางวัลจากโหมดเป่ายิงฉุบนะครับนี่ ฝั่งสังเกตง่าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เนี่ย14 ครั้งเนี่ยที่เป่ายิงฉุบได้ติดต่อกันนะรางวัลเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนตรงที่ 15 16 17 18 19 20เนี่ยเปลี่ยนละ อันนี้จะเป็นพวกแหวนออร่าและพวกแหวนออร่า ฟ้าออร่าอะไรเงี้ยครับ ครบ4สีนะ1 2 3 4เนี่ยประมาณนี้ถึง18ถึง18อ่ะ19นี่คือทีเด็ดเลย อันนี้คือปีกนะปีก mythic นะครับที่จะขุดนะ แล้วก็ผมบู เป็น mythic เหมือนกันใส่2ส่วนก็ลั่นๆเลยนะชิ้นนี้เลย ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับมาอัปเดต patch สั้นๆ ให้เพื่อนๆฟังนะ ก็เอาวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ บอกว่าสั้นๆ แต่ว่านี่มันก็นานแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ